คือฉันน่ะคือคุณลีน่าจังที่เมื่อวานฉันไปไลฟ์สดที่นั่นน่ะนะ แล้วก็มันมีผู้ชายใส่ชุดดำที่อยู่ในห้องที่กำลังกินน่ะ คนนั้นเป็นหัวหน้า พนักงานเสิร์ฟแล้วเป็นใครอ่ะใส่ชุดดำอ่ะ
เป็นผู้จัดการค่ะ
ฮะ
เป็นผู้จัดการค่ะ
เป็นผู้จัดการเหรอ
ใช่ค่ะ
เออ คือว่าฉันน่ะให้ทิปเด็กไป1,000ใช่ไหม แล้วก็ฉันน่ะทำงานไม่ทันเพราะว่า ฉันต้องรีวิวนะ ไปดูคลิปเนี่ยยังอยู่ในเพจฉันน่ะ ฉันรีวิวอ่ะฉันไม่มีเวลากินเพราะว่าถ้าฉันกินอ่ะ มันคนดูก็จะหนีหมดเพราะฉันต้องปิ้งย่างให้คนดูดูทั้งหมด มันถึงจะสนุก คนจะได้อยากมากินว่าเออมันมีหลายอย่าง เออ แล้วเสร็จแล้วไงอ่ะ ฉันยังไม่ได้กินเลย ฉันก็เห็นว่าเออคนรอคิวเยอะก็เลยจะเอากลับมากินที่บ้าน แต่ว่าเขาบอกว่าไม่เอากลับได้ไหม ดังนั้นฉันขอเงินคืน1,000ที่มาให้ทิปไป โอนมาให้บัญชีฉันไม่งั้นฉันจะไลฟ์สดด่าไปจนกว่าจะตาย เพราะฉันยังไม่ได้กิน คุณมาดูคลิปย้อนหลังสิ ฉันกินไปแค่2-3คำเองเพราะว่ามันไม่มีเวลากินมันต้องทั้งปิ้งทั้งย่าง ทั้งรีวิว ทั้งพูด เข้าใจหรือเปล่า
เข้าใจค่ะเดี๋ยวลองไปหา
ยังไม่ได้กินเลยเนื้อเข้าปากแค่ไม่ถึง7ชิ้น เพราะว่ามันต้องรีวิวให้ครบทุกอย่างที่เอามาไง อย่างนี้มึงบอกกูบอกว่าไม่ให้เอากลับ กูก็เลยบอกงั้นที่กูมาจำกูให้ทิปไป1,000กูขอคืน กูไม่ให้ เดี๋ยวฉันจะส่งเบอร์บัญชีฉันเนี่ยไปที่เบอร์อันนี้ของเธอเป็น SMS อ่ะแล้วโอนเงินมาก็แล้วกันไม่โอนฉันก็จะไลฟ์สดด่าไปทุกวันเนี่ยจนกว่ากูจะตาย เพราะมันเป็นสิทธิ์ของกูกูไม่ได้ตักมึงเอามาให้กูไง แล้วกูก็รีวิวให้มึง กูยังไม่ได้แดก แล้วกูก็เห็นว่าคนรอคิวเยอะกูก็เลยจะรีบลุกให้คนอื่นมาแดก แล้วมึงก็ไม่ยอมให้กูเอากลับ มึงไปแหกตาดูในคลิปนะอยู่ในเพจกูยังไม่ได้ลบ ว่ากูแดกไปกี่คำกูขอเงิน1,000คืนกูจะได้เอามาซื้อข้าวแกงกินได้ตั้งเกือบ10 วัน
ได้ค่ะ
เดี๋ยวจะส่งเบอร์บัญชีไป ส่งเบอร์บัญชีไปเบอร์เนี่ย SMS ไปเบอร์เนี่ยแล้วโอนคืนมา ไม่โอนคืนมาคุณด่ามึงทุกวันจนกว่ากูจะตาย